ครับครับ
ครับ
เป็นไงคะเราสองคนอยู่ในทุก
ฮะ
อี พี เลย
เอออยู่ใน
อยู่ในทุกเรื่องเลยอยู่ในทุก
ทุกเรื่องใช่ไหมแต่อาจจะมายังไม่ได้มาเยอะ
ทุกเรื่อง
เพราะว่าของจริงของเราเนี่ยมันจะหลังจากนี้
ใช่ครับตอนต่อไปก็ Why Idol ก็จะมีเราเยอะขึ้นครับ
อืม ครับผมก็คือจริงๆเนี่ยด้วยตัวที่เอ่อเลกับมิวส์เอ่อคุณพีคุณดิวเนี่ยครับผมจะเริ่มเข้ามีบทบาทจริงๆตอนเรื่อง
อือฮึ
Why Idol จากนั้นก็จะเป็นเรื่องถ้าของเลนะของพีอาจจะเป็นเต็มๆที่เรื่องเมียมากกว่า
อ่า
อืม
ของมิวก็เป็น Why Idol ครับ
ใช่ครับอืม
ก็จะได้รู้จักตัวละครดิวกันมากขึ้น
อ่าจะรู้จักมากขึ้นยังไงคะไหน spoil มานิดนึง
Character
อ่า
เออ
คือถ้าอย่างสองเรื่องแรกเป็นตัวอย่างนะครับผมมันจะเห็นว่าแต่ละตัวละครอาจจะไม่ได้มีตัวที่แบบ คือจะมีเป็นความเป็นมนุษย์สูง ไม่ใช่เป็นคนดีจ๋าเป็นตัวเอกต้องดี
อือฮึ
หรือว่าเป็นตัวร้ายต้องไม่ดีอะไรเงี้ย ทุกตัวจะมีเรียกว่าความเทาอยู่ในตัวอะไรอย่างงี้ พวกเราเองก็เช่นกัน
เออ
ใช่ครับเทาจริงเหรอ
เออ
ต้องรอ
ได้
<laughs>
ดูกัน
แต่ของมิวคือก็จะเห็นว่ามาแบบแบบว่ามีเบื้องหลังเห็นแบบหลังหลังกล้องหน้ากล้องก็จะแบบเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าตัวละครดิวนะเออมีอะไรสักอย่าง
อืม
เออไม่พูดแล้ว
ยังยังไม่ออนเลยเนาะ ฮะ
เดี๋ยวโดนปรับเดี๋ยวโดนปรับ
ครับผม
ฮะ
ฮะ เช็คอยู่ว่ามีใครฟังอยู่แถวนี้หรือเปล่าครับผม
อ๋อ
ครับ
อ่ะอ่ะ ใน Why Idol จะเห็นเราสองคนที่แบบแตกต่างกับสองเรื่องแรกขนาดไหนคะ
อืม
จะค่อนข้างอันนี้ลายนี้เลยว่ามิวจะชัดเจนกว่าใช่ปะ
ใช่ครับก็จะเห็นแบบจริงๆเราก็จะเห็นได้จากเรื่องแรกแล้วอ่ะคู่จิ้นใหม่เราก็จะมีแบบคุณดิวออกมา
อืม อืม
อืม
ในหลายๆฉากก็จะแบบสังเกตเห็นได้ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเลอ่ะ
อืม
จะอาจจะ ค่อยๆออกลายเฉยๆแต่ยังไม่ก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าหลังๆก็จะเห็นความเป็นเอ่อตัวตนจริงๆของตัวละครของพวกเรามากขึ้นครับผมอืม
จะเห็นเราออกไลน์กับเขาใน อี พี ไหนคะ
จริงๆพวกเราอาจจะไม่ได้เรียกได้ว่าค่อนข้างเป็นตัวละครที่รู้ใจกัน
อ่า
อ่าใครจะทำอะไรอีกคนก็จะรู้ แบบ
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยอีกคือคนอื่นอาจจะไม่รู้หรอกครับผมไวดอลเลยอาจจะมองว่าเออเราทำอย่างนี้แต่ว่าพอมาเป็น partner กันอ่ะ
อืม
จะดูออกว่าอีกคนจะทำอะไรอ่า
อันนี้พูดถึง
รู้ อะ พูดได้ไหมอะรู้แบบความคิดเขาอย่างเงี้ยครับว่าแบบ
อ่ะ ได้ อ่า
ในคนอื่นเขาจะแบบไม่เห็นตรงนั้นแต่เราอะเห็น
อ่า
กลัว
ตัวดิโอจะเห็น
กลัวจังเลยกลัวมิวจะพูดอะไรออกมา
อันนี้พูดเดี๋ยวนะ
<laughs> กลัวเหมือนกันกลัวตัวเองเหมือนกัน
ฮะ
ตอนนี้พี่ก็เริ่มงงว่าพูดถึงในซีรีส์หรือพูดถึงในชีวิตจริง
เออพูดถึงชีวิตจริง
อ๋อในในซีรีส์ซีรีส์ฮะ
ซีรีส์ซีรีส์ครับ
กำลังงง
ครับผม
เออ อ่ะแล้วถ้าในชีวิตจริงล่ะคะ
มัน
ครับ
ฮะ
มองตามมันรู้ใจเลยเหมือน
อะไรนะฮะ
ในชีวิต
ในซีรีส์หรือเปล่า
มันเป็นเรื่องเพราะว่าหลังๆเริ่มรู้แล้วแบบล่าสุดไปกินข้าวกันที่ไหนนะที่ไปดูของเล่นอะ
อืมครับ อ่าพูดได้เหรอพูดได้ร้านอาหาร
เดินเดินเดินไปที่ห้างแล้วเดินเดินเดินผ่านร้านของเล่นปุ๊บหันมามองหน้าพร้อมกัน
สักแห่งหนึ่ง อา รู้
หรือว่า
สักพักเข้าร้านอาหารไปสั่งแล้วก็รอระหว่างรออาหารวิ่งมาร้านเล่น
สั่งแล้ว วิ่งออกมา
แล้วค่อยค่อยเข้าไปกินอ่าคือหิวก็หิวนะแต่ว่าก็เราก็ต้องแวะให้ได้ก่อนนะฮะ
มาดูกันใช่ครับ ใช่
เป็นเป็นของเล่นอะไรคะที่เราต้องไป
กันดั้มครับตอนนั้น
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
อืม
ชอบเหมือนกันทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
มิวก็ต่ออยู่แล้ว พี่เลก็ต่อ
อ๋อค่ะ
อืม
ของเราช่องเลโยของเรานี่คือยังไงคะตอนนั้นก่อนหน้านั้นบอกว่าเดี๋ยวเราจะลงคลิปเบื้องหลงเบื้องหลังนี่คือ
โอ้ตัดเสร็จแล้วครับผมก็
<laughs> ไม่เริ่มตัดเสร็จแล้วใช่ไหม
ช่อง You YouTube ผมเองกำลังจะปล่อยคลิปเบื้องหลัง
เออ
War of Y ซึ่ง
เออ
ก็จะมีมิวด้วยแต่ว่ามันจะมีซีน ผมว่าผมอาจจะต้องตัด
มีสปอยล์ไหมเนี่ย
มีก็เลยคิดว่าจะตัดออกเพราะว่ามันจะไปเห็นมีเห็นภาพในซีนของ
อ๋อ
อี พี ประมาณเกือบยี่สิบด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
ผมเลยคิดว่าต้องเซ็นเซอร์ไม่ก็ตัดออก
เออเออเออแล้วถ้า
อืม ครับผม
ถ้านอกจากเบื้องหลังในซีรีส์แล้วเราชวนกันไปทำทำ vlog อะไรบ้างไหม
อะไรนะครับ
ชวนกันไปทำวงทำ vlog อะไรบ้างไหม
มีมี plan เอามี
มี มีแพลนมีแพลน
plan จะ
ครับ อืม <chuckles> มีแพลนใช่ครับ
เรามี plan จะเปิดรายการด้วยกันครับ
ฮะ
มี plan จะ
จะ
อะไรนะ
มี plan
แพลน จะเปิด
มี plan จะเปิดรายการด้วยกันครับอ่า
เปิดรายการอะไรอย่างงี้ทำแบบว่า
อย่าพูดดังอย่าพูดดังมี plan จะเปิดรายการด้วยกัน
ใช่ครับ
อ่า
ห้ามให้ใครรู้ห้ามให้ใครรู้
มี plan จะ stream เกมด้วยกันแล้วก็มีเปิดรายการ
ใช่
YouTube ด้วยกันครับ
ใช่ครับเป็น
อ๋อเออ
แพลน
ฮะ
แอบทำเหรอแอบทำเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ครับแค่ยังไม่ไม่ได้ประกาศไม่ได้พูด
ก็ไม่ได้แอบขนาดนั้นเพิ่งคุยแบบรายละเอียดยังไม่ได้พูดอะไร
แล้วพี่ถามได้ปะ
ถามได้ครับถามได้
ทำได้ครับ
เป็นรายการประมาณไหน
อันนี้บอกไม่ได้ครับ
อา <chuckles> ต้องรอติดตาม
ฮะ
อ๋อขออนุมัติจากผู้ใหญ่ก่อน
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมผมนี่แหละเป็นคนไปอนุมัติเงินทุนเองกับมืออ่า
เป็น ซีอีโอ
เขาเป็นเป็นเป็นประธานเขา
เป็นประธาน
ใช่ครับผม
พี่เอ ใช่ไหม
อืม
อืมอืมอ่ะ
แต่ทุกคนเชื่อหมดแล้วเนี่ย
ใช่ล่าสุดมีงานติดต่อเข้ามาแล้วถามผู้จัดการผมพี่นาฏว่าแบบเออคุณทะเลประธานช่วงนี้คิวว่างไหมครับผมอะไรอย่างงี้
เออ จริงป่ะ
อ่าผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะผมเขียนว่าเป็น ซี อี โอ ลงไปตรงนั้นอะ
<chuckles>
ทำให้ผมเสียงานบ้างหรือเปล่า
เออ
เออเขาแบบไม่กล้าจ้าง
หรืออะไรเอออ่า
ซี อี โออะไรงี้ สูงไปหน่อย
แต่ไม่เป็นไรเราเอาความสนุกเข้าว่าก่อน
เออ
จริง เป็นเรา
นอกนอกจากเรื่องนี้แล้วมีงานอะไรอื่นๆอยากมาให้เราติดตามกันอีกบ้าง
เอ่ออามิวก่อนเลย
อ้อม ของมิวก็ฝากติดตามซีรีส์นะครับ War of Y ตอนนี้ก็จะมีอยู่เรื่องเดียว ตอนนี้ก็ฝากรับชมด้วยนะครับ
อืมของเลจะมีนอกจาก War of Y ก็เร็วๆนี้จะมีประกาศอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ครับผมก็เร็วๆนี้ยังพูดไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวมีประกาศแน่นอนครับผมแล้วก็มีผลงานเพลงให้ตามเร็วๆนี้ครับผมแล้วก็อาจจะมีอะไรเกี่ยวกับเราสองคนออกมาอีกด้วยฮะเดี๋ยวต้องรอดูกัน
ใช่ครับ
เธอต้องหลีเสียงด้วยอะ
<chuckles> เดี๋ยวสปอยล์
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ